และการแข่งไก่ก็จบเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งน่าเสียดาย ผมจบที่ พี เค แปด แต่ก่อนที่เราจะไปลงลึก story ของผมในรอบนี้ ผมขอแนะนำอย่างก่อนนะครับ เกี่ยวกับคนที่อยากจะมาแข่งไก่นะ หนีไปอย่ามาแข่งเด็ดขาดสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้อยากจะใช้แบบงบบานปลายนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ทุกอย่างจริงๆนะ บอกเลยว่างบค่อนข้างที่จะบานปลายในระดับหนึ่งเลย เพราะงั้นแล้วในคลิปนี้ผมก็จะพยายาม break down ให้ละเอียดที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เพื่อจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ และไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการแข่งไก่กันก่อนแล้วกันว่ามันคืออะไร มันคือการส่งไก่ให้กับบุคคลที่แข่งอยู่นะครับ ในรอบนั้นๆ เพื่อสู้กับอีกคนที่ถูกจับคู่มาสู้กับเรา ซึ่งคะแนนพวกนี้นะครับ มันจะถูกนับเป็นระยะเวลา สาม วัน ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆดูดีๆนะครับ ตรงกลางเพื่อนจะเห็นเลยนะครับว่ามันจะมีระยะเวลาถอยหลังอยู่นะครับ ว่าเหลืออีกกี่ชั่วโมงหรือเหลืออีกกี่วันนะครับ และรอบที่เท่าไหร่แล้วนั่นเอง ซึ่งทั้งหมดก็จะมีอยู่ สิบ รอบด้วยกัน แข่งทุกรอบนะครับ และต้องพยายามสะสมคะแนนให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เพื่อที่จะรับของรางวัลที่เราต้องการ แล้วคะแนนมันคำนวณยังไงกันบ้างล่ะ เวลาเราแข่งในแต่ละรอบ ก็จะคำนวณตามตารางนี้นะครับ ซึ่งเป็นตารางไม่ใช่ของผมหาเองนะ เป็นข้อมูลที่ผมได้มาจากคนอื่นๆนะครับ จนผมไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นของใคร แต่ยังไงก็ขอบคุณไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่ทำข้อมูลนี้ออกมา เพราะว่าผมเพิ่งจะมาเล่นจริงๆจังๆก็คือรอบนี้ แล้วเพิ่งจะได้ตารางนี้เมื่อผมแข่งไปแล้วประมาณครึ่งทาง เพราะงั้นแล้วอย่าทำพลาดแบบผมนะครับ ตามตารางนี้เพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ว่าคะแนนที่เราจะได้นั้นถูกคำนวณเป็น milestone เลยนะ ว่าถ้าเกิดเรา ศูนย์ถึง สองพัน เราจะได้ หก คะแนนแบบแน่ๆนะครับ ห้าแสน บวกบวกก็ สามสิบหก ขึ้นไปอะไรก็ว่าไปเนาะ แต่ตามความเป็นจริงผมว่ามันก็น่าจะบวกลบอีกเล็กน้อยแหละ แต่นั่นก็ไม่ใช่คะแนนทั้งหมดที่เราจะได้นะครับ เพราะมันยังมีทางด้านของการแพ้และชนะอีกด้วย หากเราแพ้เราจะสูญเสียคะแนนไปครึ่งหนึ่ง ไม่ใช่คะแนนไก่นะครับ ย้ำว่าไม่ใช่คะแนนค่านิยมนะ แต่จะเป็นคะแนนที่ถูกคำนวณออกมาเราจะสูญเสียไปครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าเราชนะเราก็จะได้อีกครึ่งหนึ่งของศัตรูที่แพ้ไปนะครับ อย่างเช่น พี เค อันแรกของผมได้คะแนนอยู่ที่ แสนเจ็ด เท่ากับว่าผมจะอยู่ในช่วงของ ยี่สิบแปด คะแนน และศัตรูนั้นจะอยู่ในช่วงของ ยี่สิบ คะแนน และศัตรูนั้นแพ้เท่ากับว่าศัตรูนั้นต้องสูญเสีย สิบ คะแนนหรือครึ่งหนึ่งของคะแนนที่เขามีให้กับผมและตัวเองนั้นเก็บไปอีก สิบ เท่ากับว่าผมนั้นจะได้ ยี่สิบแปด ที่เป็นของผมอยู่แล้ว บวกกับอีกครึ่งหนึ่งที่ขโมยมาได้เพราะผมชนะ และนั่นก็คือการคำนวณแบบตรงไปตรงมาเลย ซึ่งจะทำยังไงล่ะ ทำให้เรานั้นได้คะแนนแบบเยอะๆทุกๆรอบ หรืออย่างน้อยในรอบที่เราสามารถชนะได้ ก็ตามตารางและตามงบของเพื่อนๆนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆรู้สึกว่า เอ้ย อยากได้ทั้งหมดถึง พี เค เก้า จริงๆ เพื่อนๆอาจจะต้องลงทุนหน่อย อาจจะเริ่มตั้งแต่ สองแสนห้าหมื่น ขึ้นไปนะครับ เพื่อที่ชนะแบบเยอะๆแบบนั้น และขโมยจากศัตรูอีกประมาณ แปดถึงสิบ คะแนนตามงบที่เพื่อนๆมี แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะทำอย่างนั้นนะครับ เพื่อนๆจะต้องมั่นใจนะครับว่าศัตรูนั้นยอมแพ้เราแน่ๆ และศัตรูนั้นมีคะแนนพอให้เราขโมยนะครับ อย่างเช่นในกรณีของผมนั้นสิ่งที่ผมทำพลาดไปใน พี เค หนึ่ง ก็คือ ถ้าผมยัดไก่ให้ศัตรูนั้นอีกประมาณ สี่พัน ผมก็จะได้บวกอีก สอง คะแนนแน่ๆ และเพราะคู่แข่งของผมนั้นจากที่จะได้ ยี่สิบ คะแนนจะกลายเป็น ยี่สิบสี่ คะแนน เท่ากับว่าผมจะขโมยมา สิบสอง คะแนนแทน อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมพลาด บอกเลยว่าเล็กๆน้อยๆก็นับนะครับ ทุกคะแนนมีค่าหมดเชื่อผม และอย่างเช่นของผมเนี่ยจริงๆถ้าเกิดผมมาแสนเจ็ดแล้วผมอาจจะตีไปเลยสัก สองแสนห้าหมื่น บวกๆก็ได้ ผมก็คงจะได้ประมาณ สามสิบสอง แต้มบวกๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะคุ้มกว่าในรอบแรกๆที่มีสิทธิ์ที่จะชนะสูงมากๆ เพราะรอบหลังๆแม่งตึงชิบหาย ถ้าเกิดเพื่อนดูเนี่ยครับ ตึงเว้ย แล้วผมเจอแต่โอ้โหสุลต่านทั้งนั้น โคตรสวย ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถกอบโกยในช่วงแรกๆได้นะครับ มันจะทำให้ช่วงหลังๆของเพื่อนนั้นไม่เหนื่อยนั่นเอง
และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ อีอี
อีกตัวอย่างหนึ่งก็คืออ่ะ พี เค สาม ของผม ช่วงที่ผมกอบโกยได้ค่อนข้างเยอะ เพราะศัตรูนั้นก็อัดเหมือนกัน แต่จริงๆไม่ต้องถึง สี่สิบหก คะแนนก็ได้นะ ประมาณสัก สี่สิบ คะแนนก็ถือว่าหรูแล้ว และถ้าเกิดเราชนะประมาณ ห้ารอบ สี่สิบ คะแนนก็เท่ากับว่า สองร้อย คะแนนบวกๆแล้วนะครับ ที่เหลือถึงแม้ว่าเพื่อนจะแพ้ เพื่อนๆก็จะได้ประมาณเกือบๆสามร้อยแล้วอ่ะ คือแค่นี้มันก็โอเคแล้วนะ ถ้าหากว่าเราแบบคำนวณดีๆ วางหลักดีๆ ซึ่งใช่ครับมันก็ไม่ใช่มีแค่นั้น เพราะมันก็ต้องมีทางด้านของตัวกลยุทธ์อีกด้วย เท่าที่ผมสังเกตและเท่าที่ผมศึกษามาค่อนข้างเยอะและหลายคนและหลายรูปแบบนะครับ มันจะมีอยู่สองแบบหลักๆแล้วกัน ก็คือแบบกดดันศัตรูตั้งแต่เนิ่นๆ หรือไปปาดตอนจบ มีทั้งข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะครับ การที่เราค่อยๆยัดไปตั้งแต่เนิ่นๆนั้น หนึ่ง เราไม่เสียตังค์เยอะในการปาด เพราะการปาดนั้นมันจะใช้แบบพวกไก่ชิ้นใหญ่ๆ แล้วมันแพงมาก ถ้าเทียบกับการที่เราค่อยๆยัดแล้วเราซื้อจากพ่อค้าแม่ค้าอะไรเงี้ย มันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบห้า ทุกๆ หนึ่งหมื่น แต้มประมาณนั้นเลย ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นมิตรมากกว่า แต่ถ้าเกิดเรามาพูดถึงทางด้านของการปาด โอ้โห บอกเลยนะครับว่าแพงมาก อย่างเช่นเครื่องบินลำหนึ่งก็ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทบวกลบช่วงนั้น แล้วแต่ใครจะขายเท่าไหร่นะครับ หรือแม้แต่ฮอเองก็ตามก็จะมาประมาณ เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพัน บวกลบ ก็แล้วแต่ช่วงแล้วแต่ตลาดว่าขาดแค่ไหนด้วยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะ อันนี้คือยกตัวอย่างคร่าวๆนะ แต่อีกข้อดีนึงนะครับ เกี่ยวกับการที่ค่อยๆยัดไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือมันจะช่วยกดดันศัตรูที่รู้สึกไม่อยากเสียตังค์เยอะ หรือไม่อยากจะลองเสี่ยงดวงในรอบนั้นๆน่ะเขาก็จะถอยตั้งแต่เนิ่นๆเลย อย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมกดดันในวันแรกนะครับ ยัดไปเลย สามแสน ศัตรูนั้นก็จะโหถ้าไอ้นี่แม่งเล่น สามแสน มันก็น่าจะปาดอ่ะ มันน่าจะเอาจริงอะไรเงี้ย มันก็อาจจะมีการรู้สึกถอย แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถใช้ได้ แต่พิจารณาจากหน้าล็อบบี้ของเขาด้วยว่าเขาดูเป็นคนที่ทุ่มเงินกับเกมนี้เยอะขนาดไหน ถ้าไม่ก็คงไม่สู้เท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเกิดว่าเห็นเขามีแบบรถซุปเปอร์คาร์เต็มคลังปืน up เต็มหมดอะไรเงี้ย โอเค มีแนวโน้มที่เขาจะสู้กลับ หรืออาจจะปาดตอนจบเลยด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเพื่อนจะต้องวางแผนดีๆ หรือแม้กระทั่งไปดูรอบก่อนหน้านั้นก็ได้ว่าเขาเปิดไก่อยู่ไหม เขาได้ปาดตอนจบไหม ถ้าเกิดเขาปาดตอนจบ เท่ากับว่าอ่าแม่งใช้แผนสอง แม่งใช้แผนปาด เพราะงั้นเราก็ต้องมาพิจารณาอีกทีนึงครับว่าเราควรที่จะเตรียมไว้เท่าไหร่ในการปาดกลับถ้าหากเขาปาดมา หรือเราจะปาดเผื่อยัดไปก่อน สามแสน แล้วก็ค่อยปาดอีกเผื่อประมาณสัก สามแสน อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คือมันมีหลายเทคนิคแล้วก็มันมีหลายอย่างที่จะต้องศึกษานะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆโชคดีจริงๆ ก็เจอคู่แข่งที่ไม่ตึงเท่าไหร่หรอก แค่บังเอิญว่าช่วงหลังๆผมแม่งตึงยิบหาย แล้วผมไปพลาดหลายรอบด้วยแหละ ตั้งแต่เนี่ยหนึ่งถึง พี เค ห้าเนี่ยผมเล่นแบบงูปลาปลาแล้วไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวอะไรเลย ไม่งั้นผมก็ได้ พี เค เก้าไปแล้ว ผมขาดอีกแค่สิบแปดคะแนน ผมเศร้ามาก แต่ก็เป็นบทเรียนให้กับผมแหละ ก็เลยเอามาถ่ายทอดต่อเลยครับ ก็ได้ผมสรุปง่ายๆนะครับ ก็ถ้าหากเพื่อนๆจะแข่งเพื่อนๆก็จะต้องพิจารณาก่อนนะครับว่าเพื่อนๆอยากจะได้ พี เค ถึงเท่าไหร่ และค่อยๆบริหารงบของตัวเอง และจำนวนคะแนนเพื่อนๆที่จะต้องได้นะครับในช่วงนั้นๆนะครับ เพื่อที่จะเอาคะแนนให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ และทุกๆการแข่งผมขอแนะนำหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือส่องศัตรูด้วยครับว่าคู่แข่งของเรานั้นเป็นคู่แข่งประเภทไหน ไปดูหน้าล็อบบี้ของเขา เขาอัดหนักไหมกับเกมนี้ แล้วไปดูการส่งไก่ของเขาด้วยนะครับ ว่ารอบล่าสุดมีการส่งอะไรไปบ้าง หน้าล็อบบี้มีอะไรบินไปบินมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันจะช่วยในการตัดสินใจนะครับว่าคนคนนั้นเขาแข่งไก่แบบจริงจังหรือเปล่า อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนถามนะว่ารอบนี้ผมใช้งบไปเท่าไหร่ก็น่าจะหลักหมื่นแหละ แล้วประมาณ สองสาม ล้านไก่มั้ง ประมาณนั้นก็หมดไปเยอะละ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว แล้วเจอกัน เย้